สวัสดีครับผม สวัสดีครับผมขึ้นไลฟ์สดแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ลองดิลองให้หมดทุกอย่างดิลองให้หมดทุกอย่างนะครับ เข้ามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ ลองให้หมดทุกช่องทาง ไม่ว่าจะทางไหนก็จัดกันไปนะ รถมีหลายสเต็ปหลายสไตล์ไม่ว่าจะ แอล เอส นี่ตัวเก่าพร้อมหมอบตลอดแน่นอนนะครับ เค อาร์ ชุดสีใหม่เครื่องยกมาใหม่ ดันยาวเช่ได้นะครับ พร้อมวิ่งกับเพื่อนนะครับเซอร์ปิโก้นะครับผมภาษีเต็มนะครับอะไหล่เบิกใหม่เยอะมากนะครับ และคันนี้บอกเลยวาล์วปิดเปิดนะครับ พร้อมสับพร้อมดันพร้อมแช่แน่นอนนะครับ คันถัดมาวิกเตอร์ท่อไทเทเนียมนะครับ ผมคันนี้เสื้อเบิกนะ บอกเลยนะครับวิกเตอร์ก็จริงแต่ถ้าหมอบโดดนอนก็บอกเลยไล่ตามทันแน่นอน แปด คนแล้วนะครับ เข้ามาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะ YouTube ตามมาเอาไอ้หมดถูกท้องทางคืนนี้นะครับ แล้วก็ แซด เอ็กซ์ หนึ่งร้อยห้าสิบ รหัสเสื้ออะไรรู้ป่ะ หนึ่งแปดเจ็ดแปด บอกเลยรหัสเสื้อตรงรุ่นพร้อมสับพร้อมดันแน่นอนนะครับ เข้ามาแล้วนะ อย่าเพิ่งหนีกันไปไหนพร้อมจัดพร้อมเปิดราคาก็ว่ากันไปนะ บอกเลยขอบคุณมากนะครับผม นะเข้ามาแล้วพี่ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากเม้นต์นี่แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง แชทสดนะแชทสดทั้งหมดนะครับผมอย่าลืมนะครับ เอ่อคุณต้อง เอ่อรับสู่การแชทจดอย่าลืมรักษาส่วนตัวตามหลักเกณฑ์ของชุมชน นะครับได้ได้ได้นะบอก YouTube ทีนะครับว่าได้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ก็ด้วยนะครับผม เออ นะลองเม้นต์มาหน่อยนะครับลองเม้นต์มาหน่อยใครสนใจคันไหนเพราะนี่เป็นครั้งแรกของผมนะครั้งแรกของผมจริงๆนะครับผมเพราะฉะนั้นฝากเม้นต์มาหน่อยดีอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นนะ นี่ยังไม่มีคนเม้นต์มาเลยหรือเปล่าหรือมันมีแล้วหรือมันยังไม่มีนะครับแค่ลองนะครับแค่ลองเฉยๆนะครับมีวิกเตอร์ท่อไทเทเนียมเสื้อเบิกนะปั๊มนิชชินหน้าหลังนะครับคันนี้วาล์วปิดเปิดนะครับเสื้อเบิกหน้าปัดเรือนไม้นะ เบิกกุญแจแท้นะครับดอกเดียวใช้ได้ ทั้งคันนะครับดอกเดียวใช้ได้ทั้งคันสวัสดีครับพี่สวัสดีครับผมนี่นะมีคนเม้นต์มาด้วยขอบคุณมากนะครับแค่ลองนะแค่ลองวิชาเฉยๆนะครับอยากลองมาให้หมดทุกอย่างว่ามันจะเหมาะสำหรับทางไหนดีนะครับเข้ามาแล้วเม้นทักทายกันหน่อยได้นะสนใจคันไหนสอบถามได้นะครับพี่นะคุณผู้ชมนะครับมี แอล เอส นี่พร้อมสตาร์ทที่ราคาเริ่มต้นนะครับผมแค่ขึ้นไลฟ์ดูวอร์มว่ามันจะเหมาะอะไรเหมาะสุดสำหรับการไลฟ์สดนะครับนี่ นะครับแต่ว่านี่ผมก็ไม่ได้แจ้งเตือนหรือไม่ได้อะไรด้วยเลยแค่เข้ามาเฉยๆนะครับแค่เข้ามาเฉยๆแล้วก็ น่าจะไม่นานแหละ น่าจะห้านาทีสิบนาทีนะ แต่อยู่ที่เพื่อนๆนั่นแหละนะครับ อยู่ที่เพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะสนใจกันหรือเปล่านะครับ ไม่ว่าจะเซอร์วิกเตอร์ แซด เอ็กซ์ เค อาร์ แอล เอส นะครับ มีครบทุกสไตล์ทุกแนวนะครับ ทุกสไตล์ทุกแนวพร้อมให้พี่สอบถามราคากันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นะ เอ่อถ้าสนใจลองดูรถได้เปล่าครับ ได้ครับผมได้แน่นอนพี่ ได้แน่นอนครับ ได้แน่นอนพี่อยากดู
วันนี้ก็มาลองถึงบ้านแล้วเหมือนกัน
วันนี้คนมาลองถึงบ้านแล้วก็ลองลองอัดด้วยเนาะ
ใช่
เออเพราะทางเราคัดสรรรถมาพี่ครับสบายใจได้
วันพฤหัสหรือวันเสาร์นี่แหละจะมาวิกเตอร์หรือว่าเซอร์ยังตัดสินใจไม่ได้
ตัดสินใจอยู่นะครับผม เออ นี่บางสาสวัสดีนี่ย้อนหลังเลยนะ ในนี้บันทึกด้วยนะ YouTube นะ
จูมุก
True Move เหรอ เออ นี่บ้านเราก็ชอบเรียก True Move ด้วยไม่รู้ทำไมคนแก่ๆนะ นะครับ นี่ไม่ใช่ผมไม่ได้ว่าบางสาแก่นะ ผมไม่ได้ว่านะ นี่ลองวิชา YouTube เฉยๆนะ เดี๋ยวมัน stream เดี๋ยวมันบันทึกย้อนหลังนะครับ นี่ครั้งแรกเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิกเตอร์เซอร์ เค อาร์ แอล เอส นะครับผมคุณผู้ชมนะครับ โดนใจคันไหน ปกติไลฟ์สดอยู่ในเพจวันนี้คือลองให้หมดทุกอย่างเลยว่ามันจะเหมาะอันไหนมันเหมาะสุดนะ เดี๋ยวผมลองเม้นโอ้เม้นเองไม่ได้ด้วยเว้ยเฮ้ย <laughs> มันเม้นเองไม่ได้ด้วยอ่ะตัวเองเม้นไม่ได้ด้วยนะครับ คือสี่คนนั่นแหละสี่คนที่มีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้น ผมแค่มาลองเฉยๆนะครับ เดี๋ยวรอให้คนกดติดตามครบล้าน sub ก่อนเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์สดในนี้ นะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงยังไม่เฉียดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนมากที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ลาไปก่อนนะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีเจอ
เอาในเพจลาวในเพจลาว
ในเวลาในเวลา เออเออตายนะตายตายร้อยห้าสิบซีซีนะครับ
เพจมันต้องไลฟ์เลยเดี๋ยวคนมันห่างหายบอกว่าไม่นั่นดิ
เออเออเออนะครับผมขอบคุณมากนะ เดี๋ยวเจอในเพจนะ คนที่ดูไลฟ์สดในนี้อยู่นะครับนะครับผมตามไปเจอในเพจ พิมพ์ชื่อเพจตามชื่อ YouTube เนี่ย เดี๋ยวก็เจอขอบคุณมากครับ บาย